สวัสดีครับ เจมอาร์ตโตกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับของฟรีในกิจกรรม Street Fighter นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าของฟรีนี่มีการแจกเยอะมากๆ แล้วก็ของที่เกี่ยวกับ Street Fighter ทุกอันนะครับ จะเป็นของ rare ด้วย ก็คือจะไม่นำกลับมาขายหรือว่านำกลับมาแจกหลังจากหมดกิจกรรมอีกแล้วนะครับ โดยกิจกรรมของ Street Fighter เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่สองก็คือวันนี้เป็นต้นไป ยาวไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันที่ประมาณ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ แล้วก็จะมีของแจกเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรแจกบ้าง เดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูนะครับ มา เข้าเกมมาจะเจอหน้าแบบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับสายฟรีเวลาเข้าเกมมานะครับ แนะนำให้เปิดดูสองอย่างนะครับ ก็คือที่ซ้ายบน นะ กดไล่ขึ้นไปเลยนะครับ ว่าช่วงนี้มีอะไรแจกฟรีบ้างนะเอาเวียนี้มีสูตรนัวฉบับสัตว์เลี้ยงนะครับ เพียงแค่เราเข้ามาฆ่าศัตรูห้าสิบแล้วก็ห้าสิบห้าแล้วก็ยี่สิบห้าคนก็รับบัตร โหมด สัตว์เลี้ยงตัวป่วนฟรีๆนะครับ ตั้งแต่วันที่สองเดือนเจ็ดจนถึงวันที่หกเดือนเจ็ดนะครับ ก็เข้ามาเล่นรับบัตรฟรี ใครอยากไปเล่นกับเพื่อนก็เอาไปได้เลย แจกฟรีถึงหกใบด้วยกันนะครับ ต่อมานะกดทุกแท็บน้องจะเห็นว่ามันมีของฟรีอันนี้ก็ยังมีของฟรีอยู่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็มีของฟรีโชว์ว่าเอ้ยช่วงนี้มีกิจกรรมฟรีอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ มีสายกิจกรรมสาย login นะ สายบูก็รับของฟรีกันหมดเลยนะ แล้วก็ดูนี่อะไรไปว่ามีอะไรฟรีบ้าง หลังจากดูตรงนี้หมดแล้วมาดูด้านขวานะครับ ถ้าด้านขวาตรงนี้มีกิจกรรมขึ้นเข้าไปเลยครับน้อง มันจะมีของฟรีให้น้องอยู่ นี่ เข้ามาแล้วนะสำหรับกิจกรรมของ Street Fighter กับ Free Fire นะ เราจะเริ่มตั้งแต่วันที่สอง โดยวันนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมเริ่มขึ้นสองอย่างก่อน แล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมอื่นก็จะค่อยๆมามามาเรื่อยๆนะครับ กิจกรรมแรกคือกิจกรรม พลังหมัดซัดเกมตู้กดที่ด้านขวาบนนะ จะเป็นเว็บกิจกรรม เข้าไปอันนี้นะครับ เราจะมีโอกาสได้นี่ skin ล่มที่เป็น skin ร่ม rare ของ ตัวเขาเรียกว่านะ Street Fighter ด้วย จะมีภารกิจให้ทำนะครับ เล่นหนึ่งเกม เล่นสามเกม เล่นห้าเกม มันก็เก็บโทเค็นมา นี่ ได้รับโทเค็นมาปุ๊บนะครับ แล้วก็ ต่อย นี่ ได้ต่อยไปพันเจ็ดร้อยแต้มนะครับ กดปิดขึ้นมานะ ก็ได้ไป แล้วก็ต้องกดไปเรื่อย ต่อยไปเรื่อย ต่อยไปเรื่อยนะครับ จนถึงที่กำหนดนะครับ เราก็จะได้ ตอนนี้เรามีหนึ่ง หนึ่งหมัดใช่ไหม ถ้าถึงที่กำหนดนะครับ เราก็จะได้ตัว ไอเทมพิเศษนะครับ ก็คือตัวนี้ เป็น เขาเรียกว่าร่ม เดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะครับ กิจกรรมต่อมานะครับ เป็นกิจกรรมตัวนี้แหละ Special Interface เขาเรียกว่าเป็นการต่อยมวยนะ จะคล้ายๆกับกิจกรรม เค โอ Night นะ ซึ่งเราก็สามารถหาโทเค็นได้เยอะแยะมากมายเลย เช่นจากภารกิจรายวันนะครับ นี่ เข้าไปนะครับ นอกจากภารกิจรายวันที่เราจะหาโทเค็นได้แล้วเนี่ย เรายังหาได้จากที่อื่นอีกนะครับ ก็คือเข้าไปเล่นโหมด สี่ วี สี่ นะครับหลังจากจบเกมเนี่ยจะได้สองอันนะได้สูงสุดวันละสิบอันหรือเข้าไปเล่นโหมดโดดร่มนะครับตัวสีขาวเนี่ยจะ drop หรือว่าจะหล่นมาให้น้องเก็บๆนะครับตาม map ก็คือวิ่งเข้าไปเก็บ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 ได้เลยนะ นอกจากนั้นนะครับวัน พิเศษของเราก็คือวันที่สิบนะครับวันที่สิบเนี่ยจะเป็นวันที่เรานัดกันเข้ามาเล่นเกมเพื่อรับของเยอะๆปกติจะมีหนึ่งวันใช่ไหมที่เป็นกิจกรรมใหญ่เพราะฉะนั้นในวันที่สิบเนี่ยถ้าเกิดเรา เล่นจบเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดทั่วไปหรือว่าโหมด สี่ วี สี่ เนี่ย เราจะได้โทเค็นสีแดงนะครับจำนวนสองอันแต่ว่ามีจำกัดต่อวันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดหลังจากวันที่สิบไปแล้วนะครับ มันก็ยังมี drop อยู่นะครับแต่ว่าจะ drop เหลือแค่หนึ่งอันแล้วก็จำนวนต่อวันจะลดลง เพราะฉะนั้นรีบๆดีกว่ารีบๆหานะครับ เวลาที่เราได้โทเค็นมาเนี่ยเราก็มาต่อยนะถ้าเราต่อยอย่างนี้ก็จะเสียสิบ เลือดต่อยนี้ได้ ยี่สิบถึงสามสิบ เลือดต่อยแบบหมัดแรงได้ ห้าสิบถึงแปดสิบ เลือดนะ ซึ่งหลังจากเราต่อยแล้วเนี่ยศัตรูก็จะ level up ไปเรื่อยอันนี้เลเวลหนึ่งใช่ไหมถ้าเอาค่าเสร็จก็เป็นเลเวลสอง สาม สี่นะครับของรางวัลก็จะต่างกันนะ นี่ ถ้าเราจัดการศัตรูครบเจ็ดคนเราจะได้ตั๋วพิเศษนะตั๋วตั๋วฟรีไปเลยนะส่วนจังหวะที่เราจัดการศัตรูเนี่ยเราก็จะได้ของนะตามนี้เลย นี่ ของเด็ดมันจะอยู่ที่เลเวลสี่น้อง นะ พี่ขอเปิดนี่ก่อนนี่ แล้วจะมีบอร์ดนะครับตัวนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยเท่มากเหมือนแบบชาร์จพลังอยู่เห็นปะ เออ ฟรีถาวร ขอเปิด โพยดูแป๊บ เนี่ย ชึบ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  โอเค นะครับ ต่อมาอ๋อลืมบอกว่าตั๋วตั๋วที่ได้จากอันนี้ ได้ห้าใบนะน้องไม่ได้ได้ใบเดียวนะ เนี่ยได้ตั๋วถึงห้าใบด้วยกันนะครับไม่ใช่ใบเดียว ต่อมาของอย่างที่สองที่เด็ดก็คือนี่ภาพโปรไฟล์ริวนะครับอันที่สามก็คือเป็นแบนเนอร์หรือว่าเป็นภาพ พื้นหลัง Street Fighter นะซึ่งต้องบอกว่าสามอันนี้ก็ rare ทั้งสามอันนะ ใครอยากได้ก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมนี้นะครับอันนี้เป็นสองกิจกรรมที่เริ่มไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอื่นที่มาให้น้องๆเล่นอีกนะครับก็คือวันที่ วันที่สี่จนถึงวันที่สิบ แปดนะครับวันที่สี่จนถึงวันที่สิบแปด เราจะมีกิจกรรมให้ล็อกอินมาเพื่อรับของรางวัลนะครับเดี๋ยวขอไปรีวิวของให้น้องดูเมื่อกี้ก่อน เมื่อกี้มี พื้นหลังไอ้รูปโปรไฟล์ใช่ไหมรูปโปรไฟล์ริวจะเป็นตัวนี้นะครับมีเอฟเฟกต์ด้วยเป็นคล้ายๆควัน แล้วก็ skin ร่มชูชีพนะครับของ Street Fighter อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ มีไหมนะเอ๊ะ add มาไหมนะ นี่อันนี้ร่มชูชีพ Street Fighter อันนี้นะครับที่เป็นของฟรีแล้วก็มี Airboard Street Fighter มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ Airboard Street Fighter ไหนนะ นี่ตัวนี้ก็เป็นของฟรีสามอัน หลังจากนั้นวันที่สี่ถึงวันที่สิบแปดนะครับจะมีให้ login เข้ามา login หนึ่งวันสามวันห้าวันเจ็ดวันได้รับของของเด็ดก็คือวันที่เจ็ดนะครับถ้าน้อง login มาเจ็ดวันภายในระยะเวลาเจ็ด สี่ถึงสิบเก้าเนี่ยขอแค่เจ็ดวันเท่านั้นน้องจะได้กระเป๋าที่น่ารักมากๆนะเป็นกระเป๋าริวนี่ โคตรเท่บอกเลย นี่เป็นริวเลเวลหนึ่งอะ baby ริวน่ารักเห็นไหม นี่พอเป็นริวเลเวลสองนะริวตกใจ นะ และริวเลเวลสามเป็นริวโหด นี่ ริวล่างมาร ถาวรฟรีและเป็นของ rare อีกเช่นกันนะครับหลังจบกิจกรรมนี้ กิจกรรมต่อมาเยอะช่วงนี้เยอะขอดูโพยก่อนกิจกรรมมันเยอะ อ่ะ กิจกรรมต่อมาจะเป็นกิจกรรม วันที่สามเอาตะกี้ข้ามกิจกรรมวันที่สามไปขอโทษ วันที่สามนะครับเราจะมีให้น้องเข้ามาเล่นเกมนะครับสามสิบนาทีหกสิบนาทีเก้าสิบนาทีน้องจะได้กล่องชิบะบ็อกนะชิบะบ็อกคืออะไรคือกล่องที่น้องมีโอกาสเปิดแล้วได้สัตว์เลี้ยงชิบะฟรีๆถาวรไปเลยนะอันนี้กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่สิบสองนะ เล่นเกมให้ครบเก้าสิบนาทีสามสิบนาทีได้สามกล่องหกสิบนาทีได้อีกสามกล่องเก้าสิบนาทีได้อีกสามกล่องเพราะฉะนั้นเล่นเกมเก้าสิบนาทีน้องได้เก้ากล่องเอาไปลุ้นชิบะฟรีๆกัน เฉพาะตัวเฉพาะตัวชิบะนะ ตัว skin เดี๋ยวแจกกิจกรรมหนึ่งแจกเยอะ ต่อมาวันที่วันที่มีวันที่ไหนอีก อีกกิจกรรมหนึ่งเราจะไปเริ่มวันที่ ฮึบฮึบฮึบ วันที่ สิบเลยนะครับวันที่สิบเนี่ยเป็นวันที่ เรานัดกันเข้ามานะเพื่อ รับของฟรีกันเยอะๆซึ่งในวันที่สิบเนี่ยกิจกรรมที่จะเข้ามาคือแค่น้องเข้าเกมมาน้องก็ได้ของฟรีแล้วนะครับ นี่ ปั๊บได้ตั๋วสุ่มตู้ อีโวสามใบฟรีๆเข้าเกมมาปุ๊บรับปั๊บเอาไปเลยสามใบ จากนั้นนะครับน้องเล่นเกมครบห้าเกมนะครับ โหมดไหนก็ได้น้องจะได้รับ skin อาวุธ กระทะ Street Fighter นี่ ถือในล็อบบี้ได้ด้วย นะ นี่ และเป็นของ rare หลังจบกิจกรรมเช่นเดียวกันนะ กิจกรรมเล่นเอากระทะเนี่ยเล่นได้แค่สองวันนะครับก็คือวันที่สิบกับสิบเอ็ดนะหลังจากหมดนี่ระวังมันกลายเป็นของ rare นะ แจกฟรีด้วยนะ กิจกรรมต่อมานะครับมีอีกนะครับก็คือวันที่สิบ เท่าไหร่ สิบสอง วันที่สิบสองเนี่ยเราจะมีกิจกรรมอีกสองกิจกรรมด้วยกันนะครับ กิจกรรมแรกเลยก็คือเราเล่น ตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสิบเก้าเนี่ยขอแค่สิบเกมนะครับขอแค่สิบเกมเท่านั้นเราจะได้ หนึ่งเกมได้ตั๋วสุ่มตู้อาวุธหนึ่งใบห้าเกมได้ที่วาง แจกเพชรในเกาะรอสามอันและสิบเกมนะครับ จะได้ จะได้ skin สัตว์เลี้ยงนอนชิบะ มาชิบะไหม ได้เวลาออกกรงแล้วลูก skin สัตว์เลี้ยงน้องชิบะ Street Fighter ตัวนี้ซึ่ง เหมือนกันเป็นของ rare นะครับ นี่เหมือนใส่ชุดริวอยู่ ยังเปิดตูดเหมือนเดิมคงคอนเซปต์ สิบเกมเท่านั้นนะสิบสองถึงสิบเก้า สิบสองถึงสิบเก้าอีกนะครับเล่นเกมให้ชนะให้ Booyah นะหนึ่งเกมรับตั๋วตู้โก ห้าเกมรับเสื้อยืด ริว
Keep climbing those.
ที่เป็นเสื้อยืด rare นะครับ เสื้อยืดริว ปั๊บอยู่ไหนเสื้อยืดพี่ริว นี่ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง นะเป็นเสื้อ แร เหมือนเสื้อไซตามะที่เป็นเสื้อแรเหมือนกันนะครับซ่อนเกราะด้วยตัวนี้ แล้วก็เล่นครบสิบเกมนะครับรับ skin ปืนถาวรไปด้วยใจดีใจดีช่วงนี้
Climbing those.
skin ปืนถาวรที่จะแจกก็คือ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับ Star Guardian เอ็ม สี่ อยู่หนใด นี่ Star Guardian คือ Star Commander นะครับตัวนี้ บวก damage สองบวกระยะหนึ่งลด magazine ฟรีแล้ว ฟรีถาวรหมดนี่ถาวรฟรีหมดเลย พอใจไหมอันนี้คือแบบ part แรก part แรกของ เดือนนี้เดี๋ยวครึ่งเดือนหลังจากอีก เออมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังงงๆอยู่สำหรับกิจกรรมช่วงนี้นะครับวันที่สองตอนนี้มีให้เล่นสองกิจกรรมกิจกรรมแรกคือเข้าเว็บกิจกรรมด้านขวาเนี่ยแล้วก็ไปทำภารกิจเพื่อต่อยรับ skin ร่มฟรีถาวรนะครับอีกกิจกรรมหนึ่งคือลงไปเก็บโทเค็นนะแล้วก็ทำภารกิจรายวันเพื่อเก็บโทเค็นมา วันที่หลังวันที่สิบนะครับเราจะมีการแจกโทเค็นแดงที่เยอะขึ้นแต่แนะนำให้รีบๆเก็บดีกว่าเดี๋ยวเก็บไม่ทันของรางวัลนะครับถ้าน้องค่าจะจัดการริวได้เจ็ดรอบเนี่ยน้องจะได้ตั๋วนี้ห้าใบ จากนั้นถ้าน้องสู้ถึงเลเวลสี่นะน้องก็จะมีโอกาสปลดล็อกกล่องเลเวลสี่ซึ่งมีอันนี้ถาวรนะครับถาวรถาวรแล้วก็มีพวกนี้แจกด้วย ต้องบอกว่าของถาวรเนี่ย เป็นของ rare ของกิจกรรม Street Fighter เป็นของ rare นะครับ วันที่สิบ login เข้ามานะครับได้อันนี้ นะสามใบ แล้วก็วันที่ สามนะครับวันที่สาม เป็นต้นไปเราจะมีการแจกกล่องสุ่มชิบะนะครับเพียงแค่น้องเข้ามาเล่นเกม ให้ครบเก้าสิบนาทีจะได้ไปเก้ากล่องด้วยกันสำหรับกล่องสุ่มชิบะ แล้วก็วันที่สี่นะครับจะเริ่มกิจกรรม login เพื่อแจก ตัว กระเป๋าสะพายริวนะ สามแจกชิบะสี่แจกริวนะครับวันที่สิบนะครับ login ตะกี้บอกเราได้ตั๋วตู้อีโวนะครับแล้วก็มีเล่นห้าเกมได้ skin กระทะ ตัวนี้วันที่สิบกับสิบเอ็ด สองวันเท่านั้น skin กระทะอันนี้ จากนั้นวันที่สิบสองนะครับเล่น ให้ชนะห้าเกมได้เสื้อริวเล่นชนะสิบเกมได้ปืน เอ็ม สี่ ถาวร เล่นกับเพื่อนนะครับเอ้ยตะกี้โทษเล่นกับเพื่อนนะของที่ได้ skin ชิบะ เล่นกับเพื่อนหนึ่งเกมได้ตั๋วสุ่มอาวุธห้าเกมได้ที่วางเกาะรอสามอันแล้วก็เล่นกับเพื่อนสิบเกมได้ skin ชิบะตัวนี้ จบแล้วสำหรับกิจกรรมนะเยอะไปหน่อยนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยอันนี้เป็นกิจกรรมแจกของฟรีนะครับ เล่นกันเยอะๆแจกของแรด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณครับ